ครับมาดูเครื่องเล่นวิทยุเทป cd นะครับ ตัวนี้ของ Aconatic นะครับ AN 1911 DVD นะครับ ตัวแผ่น DVD เล่นไม่ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะวิทยุกับเทปนะครับ AM FM รับชัดนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ แล้วก็เทปใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าตัว forward นี้ใช้ไม่ได้อย่างเดียวนะครับ เฟืองมันหักไปนะครับ ก็ที่เหลือใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเทปให้ดูก่อนนะครับ คือตัวเทปนี่เราเปลี่ยนสายพานแล้วนะครับ ล้างหัวเทปแล้วสะอาดเลย แล้วก็วอลลุ่มนี้เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิทยุครับ AM นะครับ
รายการเรารักลูกทุ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
เออจะเอาจะ
ว่าคนเป็นโรค
ว่า เดี๋ยวรอฟังเพลงกับ นะครับก็เพิ่มเติมความ
นะคะอันนี้ก็
เกิดได้ จึงไม่ค่อยสนใจ
ก็ได้ประมาณนี้นะครับ AM มาดู FM บ้างดีกว่านะครับ
วันนี้ห่างกัน
บอกว่าใช่ประชาธิปไตย
ร้องเพลงเชียร์แล้วก็นำ
เรากินเนื้อสัตว์ไขมัน เนื้อสัตว์กลุ่มที่เป็นเนื้อที่ย่อยง่ายๆในกลุ่มของพวกสัตว์ที่เราเอามากินเป็นอาหารนี่ก็คือ
แหละ รอบเนี้ย
หมอเขาจึงจะว่า
เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เรียนรู้
ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้